เพราะเดี๋ยววันนี้ฮะเราก็จะพาเพื่อนๆมาดูร้านอาหารร้านแรกของผมนะฮะ ที่เคยทำงาน
ดีใจมาก Thank God ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้อยู่ด้วยกันได้
Welcome back, bro.
ฝากกดติดตามช่อง HeyBro ไว้ด้วยนะครับ Hey bro Hey bro ตื่นเช้ามาทำงานเดินทางจากไทยไปเป็นเชฟอเมริกา
Hey!
What's up, bro? Hey, Paul. Been a long time.
Yeah. You guys so much. อ่า สวัสดีครับ พบกับผมนะครับพอศรีมาลากับ HeyBro ฮะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Number One Thai อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Number One Thai ด้วยครับ อี พี HeyBro อี พี นี้ฮะก็เป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะที่อยู่กับช่อง Number One Thai ผมล้อเล่นนะฮะ วันนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปเอ่อรัฐเมนนะฮะ จากซีแอตเทิลไปรัฐเมนก็ใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณ เจ็ด ชั่วโมง ก็เดินทางโดยสายการบิน NoiThaiCusine Airlines นะฮะ เราจะมีภารกิจไปเยี่ยมเยียนเชฟไทยต่างแดนที่รัฐเมนนะฮะ รัฐเมนเนี่ยเป็นรัฐที่อากาศหนาวเนี่ย เก้า เดือน ผมเคยไปทำงานอยู่ที่รัฐเมนนะฮะ ก็เป็นร้านอาหารไทยร้านแรกของผมนะฮะที่ได้มีโอกาสเป็นเชฟผมนะครับไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนเขาเลยนะครับ เป็นเวลา สิบสอง ปี ต้องบอกว่า ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆนะครับ ตั้งแต่ผมออกมาจากเขาเนี่ย ผมก็เดินทางไปนิวยอร์กไปนู่นไปนี่แล้วมาจบที่ซีแอตเทิลผมมีโอกาสแล้วผมก็ต้องไปครับ ไปขอบคุณเขาไปนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็เป็นร้านอาหารไทยร้านเล็กๆนะฮะ แต่ว่ามีคนระดับโลกเนี่ยมากินข้าวที่ร้านของเขา จะพาเพื่อนๆไปดูจุดกำเนิดของเชฟพอล <laughs> ในร้านของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วผมเนี่ยเคยทำงานที่นู่นนี่ยังไงนะฮะ ก็พูดไปก็เขินไปนะ เพราะว่าพนักงานก็มองผมเต็มเลย <laughs> ผมก็นึกสคริปต์ไม่ออก เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เล้า American Amex เล้านะฮะ ก็ผมไม่ได้เป็นสมาชิกหรอก เพราะว่ามันต้องจ่ายเป็นรายปี แต่ว่าผมมากับแฟน ผมก็เลยต้องมาจ่าย ห้าสิบ ดอลเพื่อที่จะต้องมามานั่งอยู่ในเล้านะฮะ ก็ต้องจัดให้เต็ม แล้วในระหว่างที่ผมรอ Thai Cuisine Airlines ในการเดินทางรอบนี้อะ Thai Cuisine Airlines มีมีเที่ยวเดียวนะฮะ เที่ยวสุดท้ายด้วยไม่ทำแล้วบรรยากาศจะเป็นไงนะที่รัฐเมน เดี๋ยวผมจะพยายามเก็บภาพ โอเค let's go.
ถึงแล้วฮะ
ถึงแล้ว
สิบสองโอ้ยเดี๋ยวนี้มี parking ด้วยลุง
ไหนโอ้ยมีตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวนี้มี parking
โอ้ในที่จอดนี่เออ
ที่จอดเสียตังค์
อ่าฮะ
ถึงแล้วฮะร้านแรก ที่ผมทำงาน กับลุงภาพสวัสดีครับ
อันนี้
ลุงภาพ ลุงภาพนะฮะเป็นคนที่เลี้ยงผมตั้งแต่เด็ก เพราะเดี๋ยววันนี้ฮะเราก็จะพาเพื่อนๆมาดูร้านอาหารร้านแรกของผมนะฮะ ที่เคยทำงาน โอ้โหตื่นเต้นมากๆนี่ฮะป้าย
ไม่รู้ ไม่ไปเป็นญาตินะก็เหมือนเป็นลูก เออขับรถไปรับเนี่ย
ขับรถไปรับเนี่ยลุง
เออ เนี่ยไม่ไม่ใช่ใครนะเหมือนลูกคนหนึ่งอ่ะ
เนี่ย ไม่ได้มาสิบห้าปี นี่ฮะเข้ามาร้านแม่ของไทยนี่ร้านของคุณลุง
นู่น ดูบูธเนี่ยมาทุกปีประธานาธิบดี
นี่นี่ เป็นร้านเล็กๆนะแต่ว่า คนระดับโลกมาทานนี่คือบูธ ตอนนี้เขาเสียไปแล้วนะฮะ นี่ลุงกับป้านี่บูธมากินทุกปี บูธ
This
Hi, how are you?
is the same my son เนี่ย
Hi, I'm Paul. Nice to meet you. อ้ามายิ้ม
มีแต่คนรู้จักไง
How are you?
ฟ้าแดง
นี่แฟน นี่ เคยอยู่ที่นิวยอร์กเคยพาไปสมัครงาน ป้าหญิงก็เป็นคนดูแล ที่นิวยอร์กโอ้โหนี่มีแต่คนดูแลโอ้โหแบบ
ดีใจมาก Thank God ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้อยู่รู้จักกันได้
นี่ป้า พาไปสมัครงานนิวยอร์ก
ไอ้ก็มาสวย
สไป you remember you bring me so
โอเค
yeah
Nice to meet you. Okay, thank God. God bless you.
today gonna help you guys.
God bless you.
ร้านนี้มีสองชั้น
เออขึ้นไปเลย
โอ้คุณลุงเปลี่ยนใหม่หมดเลยตรงนี้นะฮะก็จะบอกว่า วีรกรรมตอนเด็กๆผมนี่แบบ เฮี้ยมากบอกเลย เมื่อก่อน แอบมาปาร์ตี้กัน แล้วก็มาแอบอยู่ใต้นี้ คือแบบไม่ไม่เล่าเลยอะ เคนเนบังนี่อยู่ที่รัฐเมนแล้วก็ร้านอาหารไทยเนี่ย ไม่มีเลยนะฮะน่าจะเป็นร้านแรกของของในเมืองเคนเนบังเลย ร้านแรกและร้านเดียวที่ที่เปิดนั่นก็ชื่อร้านแม่โขง วันนี้ผม จะมาช่วยเขาทำงานนะฮะก็ จะมาย้อนวัยเด็กนิดนึงเมื่อกี้ป้ายิ้มร้องไห้เลยเห็นไหม ดีใจ I know Daisy my guy.
Maybe one day.
<laughs>
I'll come back, bro. I'm coming to help, right? A couple of days?
Almost like almost like fifteen years.
ก่อนเนี่ยสามคน
My girlfriend.
Oh, wow, she's beautiful.
Thank you.
Yeah.
ก่อนเดี๋ยวที่ be my roommate. วันนี้จะมามามาเป็น dishwasher ได้
ที่รักซื้อของที่ส่งไปให้หรือยังคะ เดี๋ยววันหยุดเนี้ยจะทำอะไรอร่อยอร่อยให้ทานนะ เสียงอะไรอ่ะ ที่รัก
เรียบร้อยแล้วจ้า
เป็นไงล่ะ ง่ายเร็วสะดวกที่แมคโครมาร์เก็ต ดอท คอม สั่งเลย
ตอนเด็กๆนะ
ก่อนนานอยู่ตรงนี้
แล้วก่อนทำอะไร
ล้างจาน
ล้างจาน
Hey! What's up, bro? Hey, Paul.
Hey.
Been a long time.
Yeah. Good to meet you guys so much.
Yeah.
What's up, bro? Oh, man. Good to see you.
Hi, nice to meet you.
Nice to meet you.
Oh my god, they haven't met.
Ah, yeah.
No.
Where Brian?
Uh, he's on his way.
He on the way?
Yeah, he's on the way.
You haven't met this little guy either.
Oh, this uh
Henry.
Team Team Junior.
Yeah.
นี่ฮะก็เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเฮ้ย say hi to my YouTube channel.
Say hi,
นี่เพื่อนหมดเลย my all my friend. <laughs> Yeah, come inside. Yeah, you remember him?
Long time.
Yeah, long time.
Long,
Yeah.
long time.
Hi, how are you? Long time no see.
It's good to see you.
Nice to see you.
Yeah, thanks for having us.
ภาพจะ take care นะนี่ลุงภาพเคยเห็นหมดเลยตั้งแต่เด็ก
Yeah, for sure.
นี่ก็ดีใจมากครับเดี๋ยวต้องกินข้าวกับเพื่อนก่อน
Remember?
Oh my god.
I remember that one day with the blizzard. Yeah, downstairs.
Can I see?
นี่คือรูปที่ทีมทีมถ่าย I think so.
Oh. Oh.
Rock and roll, rock and roll. นี่คือเพื่อน
Yeah.
ทีมนี้เป็นเพื่อนสมัยแบบสมัยเรียนเลยทีมเนี่ยเล่นกีตาร์ไม่คิดไม่ฝันว่าแม่งจะมีลูกดูดิลูกน่ารักมากเลยอ่ะ
You say hi?
Yeah, say hi.
You say hi, YouTube.
You say, come visit Noi Thai.
นอยไทย
Come to the Mekong.
ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีลูกได้เงากันอย่างนี้นะ แล้วก็นี่ that's me ทิมทิมทิมคนกลางฮะ
Yeah, me, me and Paul.
Oh, that's me.
Yeah, that's a good one.
The play base and Jim และนี่ก็ไบรอันไบรอันคนนี้ นี่ that's me. Oh, look like a boy band. That's Jim Jim.
Yeah. And you remember Justin?
Yeah.
That, with that punk?
Yeah, yeah.
He works at Pedro's right across the way.
Where?
Yeah. I was gonna invite him over.
Oh my God, can you
I don't know if he's
check my my name? That's a long hair. This is Chef Paul. Look at that. Oh my God, emo kid. Good time ครับ
Ryan, that's right.
คิดถึงเพื่อนมากๆเด้เด้ Good to see you guys.
Yeah, good to see you.
Yeah, time to say goodbye, you know.
I don't like
I see you Wednesday.
Wednesday, yep.
Yeah, but you, yeah, I don't like goodbye.
You guys should come visit us in New York.
Fuck
You should
Yeah.
Come out to New York.
Take care of yourself, bro.
Yeah, you come stay with us and see you. It'll be a good time.
Yeah, no more going fifteen years apart.
Anytime.
You do hug again.
Oh, <laughs> I'll give him one more. I'll, I'll give him one more. Love you, bro.
Love you too. Say goodbye กับเพื่อนๆแล้วฮะ ไม่เจอกันมา สิบห้า ปี ทิมก็จะต้องไปนิวยอร์กละ ก็มากินข้าวกันที่ร้านของคุณลุงนะฮะแม่โขงก็จะร้องไห้ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็เดี๋ยวรัฐเมนมีอะไรต่อ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Number One Thai ด้วยนะครับ ถ้าอยากเจอ HeyBro บ๊ายบาย
ตื่นเช้ามาทำงานเดินทางจากไทยไปเป็นเชฟอเมริกา จะมาหาไป have fun ถ่ายเพราะอาชีพเชฟไปดูชีวิตประจำวัน